สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ การคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ โดยคุณพรวิมล สอง คุณเจนจิราค่ะ การคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมเป็นคำพูดที่สวยหรู แต่สำหรับคนและบริษัททั่วไปนั้น การเข้าถึงนวัตกรรมอาจฟังดูเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะคะ หรือเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งก็เป็นได้เป็นสิ่ง ให้เกิดมุมมองแบบใหม่ต่อนวัตกรรมนะคะ ก็คือการมองความสามารถในการสร้างนวัตกรรมว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งค่ะ หรือก็คือการคิดเชิงนวัตกรรมนั่นเองนะคะ หัวข้อการคิดเชิงนวัตกรรมมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การคิดเชิงนวัตกรรมคืออะไร สอง วิธีการสร้างการคิดเชิงนวัตกรรม สาม การนำการคิดเชิงนวัตกรรมไปใช้ สี่ ตัวอย่างธุรกิจการคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ การคิดเชิงนวัตกรรมคืออะไรนะคะ คือ ความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะที่ถูกพูดถึงควบคู่กับนวัตกรรมบ่อยๆนะคะ ยิ่งเรามีความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งเรามีไอเดียเยอะๆ โอกาสที่เราจะค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆก็มีมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นแนวคิดของการคิดเชิงนวัตกรรมนะคะ อ่า มาดูวิธีการคิดเชิงนวัตกรรมกันค่ะ ขบวนการทุกอย่างในธุรกิจต้องมีเป้าหมายเสมอ ซึ่งเป้าหมายส่วนมากก็คือการเพิ่มคุณค่าให้กับลูกค้าค่ะ หมายความว่าเราก็ต้องมีขอความช่วยเหลือ ขอความคิดเห็น ขอโทษค่ะ ขอความคิดเห็นจากลูกค้าค่ะ รวบรวมไอเดียให้มากขึ้นที่สุดนะคะ ที่จะทำได้ค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้เจอไอเดียที่สามารถนำมาใช้ได้จริงนะคะ ขั้นตอนในส่วนนี้เป็นเรื่องของประโยชน์ค่ะ ทรัพยากร และความเป็นไปได้นะคะ ตั้งคำถามว่าทำแล้วลูกค้าได้ประโยชน์หรือไม่ ทำแล้วองค์กรได้ประโยชน์หรือไม่นะคะ การนำความคิดเชิงนวัตกรรมไปใช้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้ได้เปรียบการแข่งขันนะคะ การที่มีขบวนการที่สามารถคิดนวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ได้เปรียบทางการแข่งขันเหนือคู่แข่งค่ะ สอง ประสิทธิภาพการทำงาน การคิดเชิงนวัตกรรมสามารถทำให้องค์กรทำงานได้เร็วขึ้น เร็วมากขึ้นในสองมุมมองนะคะ ข้อแรกคือการสร้างขบวนการที่สามารถทำซ้ำได้ค่ะ หรือก็คือแนวคิดที่สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้เรื่อยๆนะคะ ข้อที่สองก็คือผลประโยชน์จากการสร้างนวัตกรรมนะคะ ตัวอย่างธุรกิจการคิดเชิงนวัตกรรมค่ะ Netflix ค่ะ ได้เปลี่ยนช่องทางการสร้างรายได้จากร้านเช่า ซี ดี ดี วี ดี มาเป็นการสักการสมัครสมาชิกเพื่อเข้า ดูแบบออนไลน์จนประสบความสำเร็จนะคะ Nike ค่ะ ออกสินค้าเข้าสู่ตลาด ซึ่งสินค้าทุกชนิดล้วนมีเซ็นเซอร์เชื่อมต่อ หรือใช้งานร่วมกับสินค้าค่ะ และบริการอื่นๆที่มีอยู่ในตลาด ช่วยส่งเสริมให้ประสิทธิภาพของสินค้านั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ โตโยต้าค่ะนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการเชื่อมต่อข้อมูล เพื่อช่วยเหลือลูกค้าโตโยต้าในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ และมีการแจ้งปัญหาเข้าศูนย์บริการหลัก เพื่อให้สามารถตอบสนองได้อย่างทันเหตุการณ์นะคะ เนสเล่นะคะ ใช้นวัตกรรมออกแบบเครื่องชงกาแฟ เนสเปรสโซ่ขึ้นเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่ที่จะช่วยส่งมอบกาแฟที่มีคุณภาพดีๆ มีความสดใหม่ เหมือนอยู่ที่ร้านกาแฟให้กับลูกค้าค่ะ สามารถชงดื่มเองได้ที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ